You know I'm gonna get.
สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fan Channel ครับ ผมฟานวันนี้เรามาอยู่กันที่ Ford พระประแดงครับ ก็ขออนุญาตมารีวิวต่อเนื่องเป็น EP ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ก็ฟันเคยรีวิวในส่วนของตัวคันนี้ไปแล้วคันสีขาวครับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 6 AT 6 Auto ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้จะมาจัดให้ลูกค้าจะเป็นตัวสีดำนะครับ Black Metallica นะฮะตัวนี้สีดำว้าวๆดุๆแบบนี้ให้เลยนะครับ คันนี้ค่าตัว 194,000 บาทนะครับ 1094 สีเนี่ยมีให้ลูกค้าเลือกจะเป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงินครับ สีเทาดำนะฮะ สีส้มแล้วก็สีเหลืองครับสำหรับตัว Wildtrak 6 Auto Wildtrak เนี่ยจะเป็นรุ่นท็อปในตำนานของ Ford Next Gen Ranger เราอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดใช้ Ford มาหรือว่าติดตาม Ford มาเนี่ยจะรู้เลยว่า Wildtrak ก็คืออดีตตัวท็อปของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีผลิตเฉพาะ รุ่นเดียวแล้วนะครับ จะเป็นรุ่น 6 Auto ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวรถรุ่นอื่นที่ลูกค้าเห็นสำหรับตัวรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นรถค้างสต็อกรถที่ทางแต่ละดีลเลอร์มาจัดโปรโมชั่นให้นะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ 2025 เพิ่งผลิตสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวฟันจะให้ลูกค้าดูด้วยว่าเทคนิคการดูว่ารถคันนี้ผลิตเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าปัจจุบันแล้วการขายก็ต้องเรียนตามตรงว่าเซลล์ทุกท่านก็ต้องขายลูกค้าตามตรงเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถค้างสต็อก หรือรถค้างปี เราซื้อขายกันตามตรง ผมว่าเราก็จะได้ความจริงใจกันละกันนะฮะฟันเองก็ได้ยอดลูกค้าก็จะได้รถตามที่เราขายจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังด้วยนะครับ ขายกันตรงๆดีกว่านะครับนะฮะมาดูกันต่อดีกว่าครับว่ารุ่นนี้จะมีออปชันอย่างไรบ้าง ก็เครื่องยนต์จะเป็น 2.0 ดีเซลนะครับ ตัว 170 แรงม้า เกียร์ 6 สปีดพวงมาลัย e-pass นะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นตัว ABS แล้วก็ EBD กระจายแรงเบรกด้วย ส่วนตัวเทคโนโลยีการใช้งานเนี่ยคุ้มมากๆเลยเดี๋ยวฟันจะมาดูแบบเจาะลึกให้เลยนะครับ ว่ามีเทคโนโลยีตัวไหนบ้างสำหรับตัว Ford Ranger Wildtrak 6 AT คันนี้ เอาละครับไปดูกันเลยว่าในราคา 194,000 บาท จะได้อะไรบ้าง แล้วตัวโปรโมชั่นเนี่ยฟันจะทิ้งท้ายไว้ให้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ไปดูกันครับ มาครับเรามาดูกันเลยภาพรวมของเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 6 Auto คันนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้ารับชมรอบคันกันเนี่ยเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Wildtrak นะครับง่ายๆเลยนะครับ จะมี roll bar มีราวหลังคานะครับจากโรงงานแล้ว และชุดแต่งในส่วนของตัว roll bar ในส่วนของตัวกระจังหน้ากระจกข้างเนี่ยจะเป็นสีกาไฟนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak เราเลยนะครับมาครับมาเริ่มกันในส่วนของตัวชุดด้านหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้เป็นการตกแต่งจากโรงงานฟันยังไม่ได้เสริมชุดแต่งจากโชว์รูมเราใดๆไปเลยนะฮะ เอามาให้ลูกค้าดูเร็วๆเลยว่า ชุดแต่งจากโรงงานในราคา 194,000 บาทเนี่ยลูกค้าจะได้เซ็ตแบบนี้เลยนะครับเริ่มต้นจากตัวชุดฝาโปร่งหน้าก่อนเลย จะเป็นการติดตั้งในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิก Wildtrak นะครับเป็นตัวหนังสืออะคริลิกสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็มาพร้อมตัวราคาตัวนี้แล้ว 194,000 บาทนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นออกสีดำด้านเพิ่มมิติความเป็นออฟโรดให้กับตัวรถคันนี้ยิ่งขึ้นเลยนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวกระจังหน้าสีกาไฟนะครับ ตัวกระจังเนี่ยจะเป็นสไตล์ Next Gen Ranger เลยนะครับ สีจะเป็นสีกาไฟโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางนะครับรวงผึ้งระบายอากาศจะเป็นรวงผึ้งระบายอากาศแบบใหญ่นะครับ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า LED ด้วยมาพร้อมตัว Daytime Running Light ด้วยเลยนะครับ ไฟ Daytime จะติดตลอดเวลาเวลาลูกค้าเปิดไฟหน้าอัตโนมัติไว้นะครับ ตัวไฟ LED ของไฟหน้าก็หล่อเลยนะฮะ ไฟตัดหมอกก็จะได้เป็น LED ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกเอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger เลยเวลาลูกค้าหมุนพวงมาลัยไปด้านซ้าย ไฟตัดหมอกจะติดตัวดวงซ้ายนะครับ หมุนด้านขวาจะติดตัวดวงขวานะครับทำให้เวลาเราขับขี่เพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นเลย กรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวก็เช่นกันนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกจะติดด้านซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวาจะติดด้านขวานะครับ ก็เวลาเราจอดเลี้ยวหรือเลี้ยวขณะที่ขับรถอยู่ก็จะทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยิ่งขึ้นด้วยเลยนะครับ ส่วนถัดมานะครับจะเป็นกันชนด้านหน้าตัว H Style Wildtrak นะครับ จะเป็นสีกาไฟตัดกันกับสีบรอนซ์เงินตรงกันชนด้านล่างนะครับ แต่ว่าตัว H ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีกาไฟเลยนะครับสไตล์ Wildtrak เลยนะครับ หล่อว้าวมากๆเลยครับลูกค้าเนี่ยครับชุดหน้าเดิมๆก็หล่อแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยนะครับ ตัวเบ้าไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดเลยนะครับ ไฮเมติว้าวแบบนี้เลยนะครับ ชุดหน้าสไตล์ Wildtrak 6AT คันนี้นะครับ ส่วนตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ช่องด้านล่างเนี่ย ตัวนี้ไม่มีอินฟราเรดนะครับ ไม่มีอินฟราเรดไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของตัว 6AT นะครับ ของตัว Wildtrak เรานะครับ ชุดด้านล่างสเกิร์ตด้านล่างจะมี ห่วงอเนกประสงค์ลากจูงไว้ให้ด้วยเลยนะครับ เป็นไงครับ ชุดหน้าลูกค้าว้าวเลยนะครับ ชุดหน้าตัวนี้เดี๋ยวฟันจะมารีวิวหลังตกแต่งให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันด้วยนะครับ ตัวนี้มารีวิวแบบเดิมๆให้ดูก่อนนะครับ โปรโมชั่นก็จัดให้เลยเป็นส่วนลด 50,000 บาท หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% 48 งวดได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้ 0%ก็ทัก QR code กันมาครับ เดี๋ยวฟันจัดเต็มให้ครับ ไปต่อในส่วนตัวด้านข้างกันครับ ด้านข้างจะเป็นซุ้มล้อเดิมขนาด 3 นิ้วสีดำด้านนะครับ ก็ซุ้มล้อตัวนี้ยังไม่ได้ตกแต่งใดๆเลยนะครับ เป็นเดิมๆสีดำด้าน แบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อเดิมๆเนี่ยจะเป็นตัวล้อสไตล์ Wildtrak นะครับ สีจะเป็นสี Wildtrak เลยนะครับ สีกาไฟเลยล้อเนี่ยเป็นล้อขนาด 18 นะล้อขอบ 18 นะครับ ตัวน็อตเนี่ยน็อต 6 รูนะฮะ มีโลโก้ฟอร์ดอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแม็กที่สไตล์พรีเมียมอีกแบบหนึ่งเลย ยางเดิมฟอร์ดจะให้เป็น Goodyear นะครับ Territory Wrangler นะครับ เป็นยาง HT นะฮะ ตัวยางเดิม 255 65 R18 นะครับ ก็เป็นยาง HT วิ่งเรียบวิ่งนุ่มนะฮะ วิ่งพื้นผิวเรียบได้นุ่มเลยนะฮะ เสียงเนี่ยไม่เข้าตัวรถเลยนะครับ ส่วนตัวด้านข้างสกู๊ปข้างจะเป็นสีดำด้านสลับสีกาไฟนะครับ สไตล์ Wildtrak นะครับออฟโรดเลยฮะ แล้วก็กระจกข้างก็จะเป็นสีกาไฟตามที่ฟานเรียนแจ้งไปนะครับ กระจกข้าง roll bar กระจังหน้าจะเป็นสีกาไฟนะครับ มาพร้อมตัวไฟเลี้ยว LED ด้วยเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เสริมในส่วนของตัวกันสาดแท้ ติดตั้งเพิ่มเติมแล้วตัวนี้จากโรงงานไม่ได้ติดตั้งมานะครับ ฟันติดตั้งเพิ่มเติมจากศูนย์พระประแดงเราแล้วนะครับ เสริมในส่วนของตัวราวหลังคาทรงสปอร์ตนะครับราวหลังคาติดตั้งจากโรงงานสีบรอนซ์เงินเลยนะครับ ก็คันที่แล้วที่ฟันเคยแต่งให้ลูกค้าไปเนี่ยฟัน wrap ในส่วนของตัว ราวหลังคาตัวนี้เป็นสีดำด้านด้วยเลยนะครับ ก็แต่งสไตล์ Black Edition นะครับ สวยหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวราวหลังคากับตัวขา roll bar ตัวนี้นะครับ ฟานก็ wrap เป็นสีดำด้านได้ด้วยนะครับอยากได้อย่างนี้ก็ทักกันมาได้เลยครับ ไปต่อกันครับ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมตัว keyless ด้วยเลย แค่เอาระยะกุญแจอยู่ในระยะตัวรถก็สามารถจะเปิดปิดตัวรถได้เลยนะครับ บันไดข้างจะเป็นสีดำด้านครับ ตัวบันไดข้างเนี่ยจะยาวตั้งแต่ประตูคนขับด้านหน้าจนถึงประตูด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของตัวคันนี้อีกเช่นกันครับ จะเป็นตัว roll bar สไตล์ Wildtrak นะครับ roll bar จะตีตั้งแต่ตัวต้นกระบะนะครับ ยาวถึงตัวท้ายกระบะเลยครับ จะเป็นสีกาไฟนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยครับ มาพร้อมตัวขา roll bar สีบรอนซ์เงินนะครับ เพิ่มมิติความพรีเมียมให้กับตัวรถคันนี้เลยครับ เป็นสไตล์ Wildtrak เลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีบันไดข้างเหยียบขึ้นด้านท้ายให้ด้วยเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นมิติของตัวล้อหลังของเจ้า Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายด้วยนะครับ มิติล้อหลังครับ บรรทุกได้เลย 1.3 ถึง 1.5 ตันนะครับสำหรับสเปค บรรทุกของตัว Wildtrak นะครับ ก็เอาไว้ขับหล่อก็ได้เอาไว้ใช้งานก็ดีนะครับคันนี้ครับ มาดูต่อด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายจะเป็นไฟท้าย LED ด้วยเลยนะครับ ไฟท้าย LED แบบครึ่งวงเดี๋ยวฟันขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ มาดูชุดฝาท้ายกันเลยครับ มือจับจะเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมตัวไฟเบรกดวงที่ 3 และตัวที่ล็อกกระบะท้ายด้วยเลยนะครับ สามารถล็อกที่กุญแจตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตั้ง roller shutter เพิ่มเติมนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวโลโก้ Ford ครับ โลโก้ Ford มาพร้อมตัวกล้องมองหลังจากโรงงานครับ กล้องจะฝังไว้ที่ตัวด้านในโลโก้เลยนะครับ จะไปโชว์ที่จอทัชสกรีนด้านหน้าด้วยใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวาของกระบะเนี่ยจะมีตัวหนังสือ Wildtrak Acrylic Wildtrak สีดำด้านนะครับ เพิ่มความออฟโรดให้กับตัวรถคันนี้ยิ่งขึ้นด้วยเลยครับ ไฟท้ายจะเป็น LED แบบครึ่งวงนะครับ มีความหล่อมีความว้าวแบบนี้เลยนะครับ ฟันถอยให้ลูกค้าดูแบบเต็มๆกันเลยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสำหรับช่องติดตั้งตัวหนังสือ Acrylic Ranger เพิ่มเติมติดตั้งได้เลยนะครับ กันชนท้ายจะเป็นสีกาไฟครับ ที่เหยียบจะเป็นสีดำด้านครับ มาพร้อมตัวเซ็นเซอร์หลังให้ 4 จุดเลยนะครับ ผมบอกว่าใช้งานเนี่ยครบถ้วนเลยครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Wildtrak คันนี้ราคา 1,94,000 บาทเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ ตรงกลางจะเป็นไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวฟานให้ดูตัวกันชนใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ สีกาไฟหล่อเหมือนสีตัว roll bar เลยนะครับ ส่วนตัวมิติด้านล่างครับ มาดูด้านล่างกันนิดนึงนะครับโช้คอัพนอกแชสซีนะครับ โช้คของตัว Wildtrak จะเป็นโช้คที่ใหญ่กว่าตัว XLS ด้วยนะครับ มันทำให้ตัวรถเนี่ยวิ่งได้นุ่มยิ่งขึ้นเลยนะครับ ยางอะไหล่นะครับ มาดูยางอะไหล่กันเลยครับ เป็นตัวล้อกระทะนะครับ ตัวยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวแหนบให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ก็ช่วงล่างวิ่งได้นุ่มวิ่งได้ smooth เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger Wildtrak คันนี้ครับ มาดูต่อนิดนึงครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือตัวกระบะ liner ของ Wildtrak มันจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวฝาท้ายก่อนเลยเดี๋ยวฟันเปิดให้ดูครับ มาดูตัวฝาท้ายกันครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยเลยนะครับ ใช้นิ้วเปิดแค่ 2 นิ้วก็สามารถจะเปิดลงมาว้าวๆแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระบะ liner เนี่ยจะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นเลยนะครับ พิเศษยังไงไปดูกันครับ รุ่นนี้นะครับเวลาลูกค้าเปิดประตูฝั่ง ใดฝั่งหนึ่งนะครับ จะมีไฟส่องกระบะท้ายให้ด้วย 2 จุดเลยนะครับ จุดด้านขวากับจุดด้านซ้ายตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานช่วงกลางคืนได้ง่ายยิ่งขึ้นเลย แล้วก็กระบะ liner ชิ้นนี้เนี่ย กระบะ liner ที่ติดตั้งจากโรงงานมาแล้วนะครับ มาพร้อมตัวห่วงอเนกประสงค์เอาไว้ผูกของเอาไว้ลากจูงให้ 4 จุดด้วยเลย ตีตาโลโก้ฟอร์ดตรงกลางด้วยเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบไฟสำหรับเจ้าตัว Ranger Wildtrak นะครับ มีในรุ่น Wildtrak ขึ้นไปจะมีช่องเสียบไฟที่ liner ให้ด้วยนะครับ เป็นปลั๊กให้เลยนะครับนี่ฮะ รอๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานได้จริงสายเต็นท์ห้ามพลาดเลยนะครับ ปลั๊กเสียบไฟบ้าน 12 โวลต์นะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ แล้วก็ตัว กระบะด้านหลังเนี่ยกระบะ liner ของตัวฝาท้ายเนี่ยจะมี ที่วางแก้วไว้ให้ด้วยนะครับ เอาไว้สายปาร์ตี้ เอาไว้นั่งกินชิวๆกันได้ครับ ก็ขับไป กางเต็นท์กันขับไปนั่งชิลริมลำธารกันก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ฝากไว้ด้วยครับกระบะ Ranger Wildtrak 6 Auto คันนี้ครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยครับลูกค้าครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของตัวภายในของเจ้า Ford Ranger Wildtrak 6 Auto คันนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูตัวภายในเดี๋ยวฟันจะพาไปดูตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์สำหรับบาร์โค้ด QR code ที่จะโชว์แสดงการ ออกจากโรงงานนะครับ จะโชว์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัววันที่และเวลานะครับ ดูยังไงดูตรงนี้เลยครับลูกค้านี่ฮะ มันจะมีบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยออกมาวันที่ 05 นะครับ 06 2025 นะครับ เป็นรถเดือน 6 นะครับ ก็เวลาออก 13.11 นะครับ ก็เลขบิลก็จะเป็นเลขบิลเดียวกับที่ทางเซลล์ส่งให้เลยนะครับ วิธีดูง่ายๆเลย QR code ตัวนี้จะแปะที่กระจกข้างนะครับ จะแปะด้านขวาฝั่งคนขับฝั่งนี้นะครับ ก็วิธีการดูก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็อย่างที่ฟันเรียนแจ้งไปในต้นคลิปนะฮะ ขายกันต้องขายกันตามตรงนะครับ รถใหม่ก็บอกรถใหม่ รถค้างสต็อกก็แจ้งว่ารถค้างสต็อก ขายกันด้วยจรรยาบรรณของนักขายจริงๆนะครับ ไปครับไปต่อในส่วนของตัวภายในกันครับ ภายในคอนโซลจะเป็นการเดินคอนโซลสไตล์ Wildtrak เลยนะครับ หล่อว้าวพรีเมียมแน่นอนนะครับ ก็เริ่มต้นจากฝั่งด้านซ้ายก่อนเลยนะครับ ฝั่งคนนั่งด้านซ้ายจะเป็นการเดินคอนโซลสไตล์ Wildtrak พร้อมตีโลโก้ Wildtrak ด้วยเลยแต่ฟังขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับ พร้อมตีโลโก้ Wildtrak สีส้มนะครับคอนโซลจะเดินด้ายสีส้มด้วยนะครับตัวแอร์จะเป็นสีดำเงา ว้าวหล่อแบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นการเดินสีกาไฟด้วยเลยนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ย ตรงคอนโซลด้านหน้าคนขับจะเปิดได้ด้วยนะครับกดปุ่มปุ๊บ เปิดไว้เก็บของสัมภาระเพิ่มเติมได้เลยนะครับพอเราปิดก็แค่ปิดมันลงมาง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคอนโซลหน้าของเจ้าตัว Ranger Wildtrak ฝั่งคนนั่งนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวจอทัชสกรีนตัวนี้เลยครับขนาด 10 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวจอตัวนี้ก็ ลูกค้าสังเกตไหมครับว่าออปชันมันสามารถทำอะไรได้เยอะมากเลยไม่ว่าจะ เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวฟันจะมาสาธิตการตั้งค่าแบบ Real Time สำหรับเจ้าตัว Wildtrak คันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาแบบเร็วๆให้ก่อนตัวปรับแอร์หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ด้านล่างจะเป็น Wireless Charge ด้วยเลยนะครับพร้อมพอร์ตเสียบ Type C และ USB นะครับ หน้าตาของตัวเกียร์ 6 Speed ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนการช่วยเหลือโหมดขับขี่นะครับเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยกดเมื่อต้องการใช้งานนะครับ ระบบช่วยเหลือโหมดขับขี่ก็จะมีในส่วนของตัว A Auto Stop ครับแล้วก็ตัวนี้ครับโหมดขับขี่มีให้เลือก 4 โหมดเลยครับ โหมดปกตินะครับโหมดประหยัดโหมดลากจูงและโหมดถนนลื่นนะครับส่วนตัวนี้ ESP ป้องกันรถลื่นไถลทำงานอัตโนมัตินะครับ มาดูในส่วนของตัวคอนโซลฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับหน้าตาของฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็น e-pass ไฟฟ้าสไตล์ Wildtrak เล่นลายหล่อๆแบบนี้ให้เลยนะครับตีโลโก้ Wildtrak แบบนี้ให้เลยครับ พวงมาลัยจะมีสีดำเงาอยู่ตรงกลางด้วยเลยนะครับหน้าตาคอนโซลของหน้าตาของเจ้าตัวจอดิจิตอลนะครับ ตัวใหม่ 2025 เนี่ยจะหน้าตาประมาณนี้แล้วนะครับ เป็นไงครับชุดหน้าว้าวเลยเดี๋ยวฟันจะพาไปดูฝั่งคนขับนิดนึงนะครับ ตรงในส่วนของตัวไฟหน้ากันครับ ตัวนี้เป็นประตูฝั่งคนขับนะครับที่วางแขนจะเป็นการหุ้มหนังและเดินด้ายตะเข็บคู่สีส้มให้ด้วยนะครับมือจับจะเป็นการบีบเข้าหาตัวครับกระจกข้างกระจกไฟฟ้าเป็นปรับพับมือเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นการเดินสีกาไฟสไตล์ Wildtrak ไว้ให้ด้วยนะครับ กระประตูยังหล่อยังว้าวเลยนะครับเจ้าตัว Ranger Wildtrak คันนี้ส่วนตัวนี้เป็น Push Start ครับเป็น Engine Start นะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นอัตโนมัติครับตั้งมาที่ A Auto ทำงานอัตโนมัติได้ทันทีเลยนะครับตัวนี้ไฟส่องกระบะท้ายครับตัวนี้ไฟตัดหมอกกดเมื่อต้องการใช้งานนะครับ ตัวนี้แสงส่องสว่างหน้าจอนะครับก็ลดแสงเพิ่มแสงได้ไฟจะปรับได้4ระดับด้วยนะครับตัวไฟหน้า ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยนะครับมีที่วางแก้วจากโรงงานไว้ให้แล้วด้วยนะครับที่วางแก้วจะมี2ฝั่งเลยฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งด้านซ้ายด้วยเลยนะครับ อย่างที่เรียนไปเลยครับ ตอบโจทย์ครบจริงๆเลยนะครับ Ranger Wildtrak คันนี้ครับมาดูตัวเบาะกันหน่อยนะครับนี่นะครับตัวเบาะสไตล์ Wildtrak เล่นลาย Wildtrak หล่อๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยเดินด้ายตะเข็บสีส้มตะเข็บคู่หล่อๆแบบนี้ให้ด้วยครับ เบาะไฟฟ้าครับปรับได้ยังไงบ้างครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ขึ้นลงนะครับแล้วก็พนักพิงก็จะปรับระดับได้ตามนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ตัวพิงด้านหลังก็จะปรับแยกได้เช่นกันนะครับ ถือว่าครบถ้วนเลยนะครับ ไปดูด้านท้ายด้านหลังกันหน่อยครับว่าห้องโดยสารจะมีความกว้างแค่ไหน ห้องโดยสารด้านหลังฝั่งประตูเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ กับฝั่งคนขับเลยครับ ก็มีแอร์หลังให้ด้วยครับ มีแอร์หลังมีช่องเสียบไฟให้ด้วยนะครับ สามารถจะเสียบ USB ก็ได้ครับ Type C ได้ด้วยแล้วก็เสียบปลั๊กได้ด้วยเลยนะครับ 12 โวลต์ไฟบ้านเลยครับ ส่วนด้านท้ายครับ มีหมอนรองศีรษะให้ 3 จุด ตรงกลางเอาออกมาได้เป็นที่วางแขนได้ วางกาแฟ วางแก้วได้เลยนะครับ คอนโซลด้านในของ Wildtrak จะเป็นการทำคอนโซลด้านในสีดำนะครับ เพิ่มความว้าวเพิ่มความออฟโรด ดุดุยิ่งขึ้นเลยนะครับ สุดยอดครับ Ranger Wildtrak 6 Auto คันนี้นะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยครับลูกค้าครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัว Ford Ranger 6 AT 2025 คันนี้นะครับก็ท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถจะแอดไลน์ตาม QR code ที่ฟันขึ้นให้ไว้นะครับ ทักมาคุยกันก่อนได้เลย อยากได้โปรยังไง อยากแต่งยังไงก็คอมเมนต์ติชมกันได้เลยครับฟันยินดีจัดแต่งให้ลูกค้า พร้อมส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ส่งมอบทั่วไทยเลย ของฟันในจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ก็จัดที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับ พร้อมส่งมอบด้วยตัวเอง และอธิบายตัวรถถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ อยากได้โปรยังไงก็ทักกันมาก่อนได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะครับคันนี้เป็น EP ต่อเนื่องจากคันสีขาวที่ฟันเคยรีวิวไปให้นะครับฟันเคยรีวิวในส่วนของตัวคันนี้แบบแต่งเต็มไปแล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้วันนี้มารีวิวแบบเดิมๆเรียวๆ แบบครบๆจุกๆ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันขอบคุณสำหรับยอดจองยอดส่งมอบในเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวรัวๆให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันจัดโปรเด็ดๆให้ ไว้ณที่นี้แล้วนะครับแอดไลน์คอมเมนต์หรือโทรตรงกันได้เลยครับ หรือพบกันที่ฟอร์ดพระประแดงได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันมากเลยนะฮะขอบคุณมากครับ